สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหลักการเพิ่มเข้าตัดออกข้อที่ 3 โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวชรินรัตน์ จันเพ็ง
ดิฉันนางสาว Araya_UBU
โจทย์คือ มีนักเรียนชั้นม.1 ถึงม.4 ชั้นละ 10 คน ต้องการเลือกตัวแทนนักเรียน 9 คน จะมีวิธีที่จะได้นักเรียนครบทุกชั้นปี
จากโจทย์คือโจทย์ต้องการในรูปแบบและ คือนักเรียนชั้นม.1 และม.2 และม.3 และม.4 ต้องถูกเลือกเป็นตัวแทน และจึงทำให้เกิดในรูปแบบ complement ค่ะ เราจึงกำหนดให้ U แทนเซตวิธีทั้งหมด จากนักเรียน 40 คนเลือกมา 9 คน A1 แทนเซตที่ไม่มีนักเรียนชั้นม.1 A2 แทนเซตที่ไม่มีนักเรียนชั้นม.2 A3 แทนเซตที่ไม่มีนักเรียนชั้นม.3 A4 แทนเซตที่ไม่มีนักเรียนชั้นม.4 ค่ะ เราจะได้ว่าออเดอร์ของ U คือมีนักเรียนชั้นม.1 ม.2 ม.3 และม.4 คือมี 40 คน และก็เลือกมา 9 คน เราจะได้เท่ากับ 273,438,880 วิธี ออเดอร์ของ A1 คือไม่มีนักเรียนชั้นม.1 เหลือนักเรียนชั้นม.2 ม.3 และม.4 คือ 30 คน เลือกมา 9 คน จะได้เท่ากับ 14,307,150 วิธี ออเดอร์ของ A2 คือไม่มีนักเรียนชั้นม.2 จะเหลือนักเรียน 30 คน เลือกมา 9 คน จะเท่ากับ 14,307,150 วิธี ออเดอร์ของ A3 คือไม่มีนักเรียนชั้นม.3 เหลือนักเรียน 30 คน เลือกมา 9 คน จะได้เท่ากับ 14,307,150 วิธี ออเดอร์ของ A4 คือไม่มีนักเรียนชั้นม.4 เหลือนักเรียน 30 คน เลือกมา 9 คน จะเท่ากับ 14,307,150 วิธี ทั้ง 4 ออเดอร์นี้มีจำนวนวิธีเท่ากันแต่วิธีไม่เหมือนกัน ออเดอร์ของ 2 เซต AI intersect กับ AJ โดยทุก ij เท่ากับ 1 2 3 4 และ i น้อยกว่า j คือเอานักเรียนแค่ 2 ชั้นเรียนมา intersect กันก็จะมีแค่ 20 คนเลือกมา 9 คน จะเท่ากับ 167,960 วิธี ออเดอร์ของ 3 เซตคือ AI intersect กับ AJ intersect กับ AK โดยที่ทุก IJK เท่ากับ 1 2 3 4 และ I น้อยกว่า J และ J น้อยกว่า K คือไม่เอานักเรียน 3 ชั้นเรียน ก็จะเหลือนักเรียน 1 ชั้นเรียนคือ 10 คนเลือกมา 9 คน ก็คือ 10 วิธี และออเดอร์ของการเลือกที่ไม่มีทุกชั้นปี คือไม่เลือกทุกชั้นปี ก็คือ 0 คนเลือกมา 9 คนก็คือ 0 วิธีค่ะ
ดังนั้นโดยหลักการเพิ่มเข้าตัดออกจะได้ว่าออเดอร์ของ A1 Union A2 Union A3 Union A4 จะเท่ากับผลรวมของเซตเดี่ยว AI ที่ I มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 4 ผลรวมของเซต AI ก็คือพื้นที่ของทั้ง 4 เซตแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่ามันทับกัน ดังนั้นเราก็เลยหักออกด้วยผลรวมของ 2 เซตที่ซ้ำกัน ก็คือจะเป็นในส่วนของตรงนี้ และเมื่อเราหักออกแล้ว ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็จะถูกหักออกไปด้วย ดังนั้นเราจึงบวกเข้าด้วยผลรวมของออเดอร์3เซต AI intersect AJ intersect AK โดยที่ IJK มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 4 และ I น้อยกว่า J และ J น้อยกว่า K ซึ่งก็จะได้ตรงนี้เข้ามา แต่ว่าจากที่เราบวกเข้ามาแล้ว จะเห็นว่าตรงนี้มันจะทับซ้อนกันเยอะ ดังนั้นเราจึงลบออกด้วยออเดอร์ของ A1 intersect A2 intersect A3 intersect A4 ค่ะ และก็จะได้ว่า 4 เลือก 1 คูณกับ 30 เลือก 9 4 เลือก 1 มาจากมีเซตอยู่ 4 เซต เลือกมา 1 เซต คูณอยู่กับ 30 เลือก 9 คือเป็นออเดอร์ของเซตเดี่ยว AI และลบกับ 4 เลือก 2 คูณ 20 เลือก 9 4 เลือก 2 ได้มาจากมีเซตอยู่ 4 เซต ทุกๆ ครั้งเอามา intersect กัน 2 เซต ก็จะได้เป็น 4 เลือก 2 คูณกับ 20 เลือก 9 คือออเดอร์ของเซต AI intersect AJ จากนั้นก็บวกเข้ากับ 4 เลือก 3 คูณกับ 10 เลือก 9 4 เลือก 3 มาจากมีเซตอยู่ 4 เซต ทุกๆ ครั้งเอามา intersect กัน 3 เซต จะได้ 4 เลือก 3 10 เลือก 9 ได้มาจากออเดอร์ของเซต 3 เซต ออเดอร์ของเซต AI intersect AJ intersect AK ก็จะได้เป็น 10 เลือก 9 ลบออกด้วย ตรงนี้จะเห็นว่าไม่ได้เขียนก็คือจะคูณ 1 ซึ่งในที่นี้ก็คือ มีเซตอยู่ 4 เซต เลือกมา 4 เซต ก็จะได้เป็น 4 เลือก 4 ซึ่งเท่ากับ 1 ดังนั้นเราจึงไม่เขียน คูณอยู่กับ 0 เลือก 9 คือออเดอร์ของเซต A1 intersect A2 intersect A3 intersect A4 และจากการคำนวณแล้วก็จะได้ 4 คูณ 14,307,150 150 ลบกับ 6 คูณ 167,960 บวกกับ 4 คูณ 10 ลบ 0 ค่ะ จะได้เท่ากับ 56,220,880 ค่ะ ค่ะ และจากที่โจทย์ต้องการนะคะ จะได้ออเดอร์ของ A1 Union A2 Union A3 Union A4 Prime จะเท่ากับออเดอร์ของ A1 Prime Intersect A2 Prime Intersect A3 Prime Intersect A4 Prime ค่ะ ซึ่งจากสูตรก็จะได้เท่ากับออเดอร์ของ U ลบกับออเดอร์ของ A1 Union A2 Union A3 Union A4 จะได้เท่ากับซึ่งออเดอร์ U นี้ก็คือมีอยู่ 4 ชั้นปี ซึ่งมี 40 คนก็เลือกมา 9 คนก็เลยเป็น 40 เลือก 9 ค่ะ ลบออกด้วยตรงนี้ที่เราหามาแล้วก็คือ 56,220,880 ก็เอามาลบกันก็จะได้ 273,438,880 ลบ 56,220,880 ก็จะได้เป็น 217,218,000 ค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ การเลือกตัวแทนนักเรียนมา 9 คน ให้ได้นักเรียนครบทุกชั้นปีนั้นก็จะทำได้ 217,218,000 วิธีค่ะ ค่ะสำหรับพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ